นี่ไงกำลังจะถามต่อเลยแล้วมีแววจะเบียดไหมเบียดกับใครไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยไม่ได้อัปเดต
เออ เอ้ยอัปเดตหัวใจหน่อยดิ
มีแฟนเปล่าตอบ
อะไร ต้องถามคุณบุ๋มว่าคุณบุ๋มมีแฟนไหมคุณบุ๋มมีแฟนไหม
อย่าโกหก
เอ้ยทำไมถามบุ๋มอ่ะ
อ้าวผมก็ต้องอัปเดตคุณบุ๋มติดตามคุณตลอดผมไม่ได้ติดตามคุณเดียวผมขยายขยายขยายคุณด้วย
<laughs>
นี่ชอบมากดไลค์แต่ชุดว่ายน้ำนะฉันจะเถียงให้เลย
เอออ้าวคุณลงไอจีก็เป็นสาธารณะเนาะผมก็ต้องตามคุณเนาะเป็นบุคคลสาธารณะเนาะ
<laughs> อย่าเฉไฉสิบ๊วยไม่ตอบหน่อยนึงเห
<laughs> เออ
อะไรจ้า
รอ อ่าตกลงมีป่ะ
เรื่องความรักนี่นะครับเรื่องความรักเนี่ยผมอะตั้งโจทย์ไว้ว่าหนึ่งผมไม่แต่งงานใหม่เพราะผมแต่งงานแล้ว
อืม
อืม
ผมไม่มีลูกเพราะผมมีลูกแล้ว
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นใครที่จะผมไม่สามารถดูแลเขาได้แบบส่งเสียอะไรเพราะว่า ผมมีครอบครัวที่ต้องดูแลพ่อแม่พี่น้องผมดูแลหมดเลยเพราะ
อืม
อืมอืม
ฉะนั้นใครที่เข้า ใครที่เข้าอันเนี้ยหลักเกณฑ์อันเนี้ยผมโอเคแล้วก็ต้องแบบ
อ่า
น่ารักอะไรในสไตล์พูดนิสัยเหมือนกันอะไรเงี้ยคือมันมันหลายอย่างเพราะฉะนั้น ใครที่เข้าอันเนี้ยผมโอเคนึกออกไหมเพราะฉะนั้น
อืมอืมอืม
เราก็ต้องหาค่อยๆดูว่าเป็นยังไงอะไรยังไงเงี้ยนึกออกไหมครับแต่เรา
อืม
อ่านจริงแล้วเชื่อเหมือนตอนที่เราติดต่อเรืออ่านไปมันทำหลายอย่างมันไม่มีเวลาไปคิดเรื่องนี้หรอก
อืม อืม
ว่างก็ไปหาลูก
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเวลาจะออกกำลังกายยังน้อยเลยตอนนี้มันเปลี่ยน ทรัพย์ทำบริษัทใหม่ที่เคยทำหลายอย่างเชื่อเหอะว่าอ่านกับคุณบุ๋มเข้าใจใช่ไหมอามเจ๊บุ๋ม
อื
อืมอ่าอ่า
ขยายก็คอยได้แต่ขยายคุณบุ๋มอย่างเดียว
ม <laughs>
<laughs> นะ
ไม่กำลังจะบอกว่าเธอต้องหาแบบรุ่นอย่างนี้แล้วนะ จะไม่มีท้องแน่นอนเพราะว่าไข่ฝ่อแล้วอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่
<laughs>
ใช่ ต้องรุ่นนี้เท่านั้น
<laughs> เออไม่ต้องมาดูแลด้วยเพราะดูแลตัวเองได้แล้ว
confirm คุณภาพใช่แน่น
<laughs>
แน่นหน้าหน้าทองด้วย
เนี่ย <laughs> ติดตามจริงๆแต่เธอก็สายมูเช่นเดียวกันเห็นบอกว่าจะทำสังมหาเทพนี่คืออะไร
โอเคก็อย่างนี้ครับทำทำช่องส่องผีเนาะมันก็ทำไปทำให้เราเจอเรื่องนี้แล้วก็พอเราทำคอนเทนต์ไปครับทำไปมากๆเข้าเราทำส่วนใหญ่เราไปคนก็ไปศรัทธาเพราะว่าเราไม่ได้มีมุ่งมุ่งหวังว่าทำแล้วจะทำเพื่อเชื่อเพื่อเราต้องการทำแค่คอนเทนต์ดีกับคนดูคิดแค่นั้นครับอ่ะ
อืม
อืม
แล้วพอทำไปเรื่อยก็มีคนมาอย่างเช่นเอาเฮ้ยทำไมไม่ทำเป็นของตัวเองเขามาสะกิดเราเราก็อ้อเหรอมันก็เปิดตลาดเราเนาะเพราะว่าตัวเราเองเนี่ยในฐานะนักแสดงเราคนทำคอนเทนต์เนาะเราก็ไม่คิดว่ามันจะต้องแบบ
อืม
เราคิดว่าสิ่งที่เราทำอ่ะมัน มันก็แค่คอนเทนต์
อืม
แต่มันมีอย่างเช่นอ่าเราก็น่าจะมีสินค้าของตัวเองหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น
อืม อืม
การที่เราจะทำสินค้าตัวเองเรื่องโดยเฉพาะของมงคลวัตถุมงคลเนี่ยเราต้องมีหลักฐานเรามีองค์องค์ความรู้วิชาการมีครูบาอาจารย์ที่ นำเขาเรียกว่าของดีในยุคโบราณตั้งแต่ตักกศิลาหรือก็แล้วแต่เนี่ยเอามานำของดีให้กับลูกค้าของเรา
อ
อืม
เอฟซี ของเรานะครับ
ืม
ครับผม
เพราะฉะนั้นมันก็เลยอ่าเริ่มจากสังก่อนโอ้ก็ถือว่าเอานักข่าวอมรินทร์กันเอาไปเนี่ยบางคนปวดท้องผมก็ให้คือเราเราก็ ทำไปแจกไปอะเนาะ
อืม
เราก็ให้เขาไปทำน้ำมนต์ของตัวเองเชื่อป่ะสังพี่บ๊วยเนี่ยเขาว่าสามารถปวดท้องหายได้มีสุขภาพที่ดีขึ้นอันนี้แล้วแต่ความเชื่อนะอ่านึกออกปะ
อืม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 
เออ อันนี้ก็
ก็สรุปสรุปก็คือมันเป็นสังที่แบบอาเชื่อว่าอ่าก็สามารถแบบใส่แบบเป็นมงคลอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ ช่วยดูแล
เป็นมงคลเขามี story ของมงคลเนี่ยนี่เขาจะมีเทวดาเลือกเราเราเลือกท่านท่านเลือกเราอะไรเงี้ยมันไม่ใช่แบบใครๆก็ได้มีตังค์อย่างเดียวไม่ได้นะอะไรเงี้ย
อืม ครับผม อืมอืมอืม ครับผมนะ
อืม
ก็ต่อไปไม่ใช่แค่สั่งว่าจะไปซีรีส์ซีรีส์อย่างอื่นก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ได้ครับนะอ่ะเป็นกำลังใจให้นะสำหรับความตั้งใจ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ดีๆ ครับผม
ขอบคุณครับคุณ
โอเ
ครับ
อาม
ค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับคุณบุ๋ม
จ้ะ
ขอบคุณ
จะเป็นเอฟซี
สวัสดีค่
ครับ
คุณบุ๋มต่อไปส่วน
ะ
ได้ครับ
คุณอามเป็นเอฟ ซี ลูกนะครับสวัสดีครับ
นี่เดี๋ยวเราจะลงรูปชุดว่ายน้ำมาถ่างๆดูบ้างดิ
<laughs>
อ่าได้เดี๋ยวขอทาง
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
<laughs>
<laughs> นะอ่ะ
โอเค ขอบคุณมาก ๆ ขับรถดี ๆ